สวัสดีครับพบกับผมเองนะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะว่าก็จะเป็นหัวแปลง AUX นะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะแปลงจากสมมุติว่าหัว AUX ของท่านนะครับผมนะเป็น เป็น เป็นสเตอริโอนะครับผมนะสเตอริโอก็จะมีสองขีดนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะแปลงให้เป็น mono นะครับผมก็คือจะเป็นขีดเดียวนะครับผม นี่เราก็คือเราเสียบใส่ AUX ด้านนี้นะครับด้านด้านล่างแล้วด้านบนก็จะเป็นหัว mono นะครับผมนะมีขีดเดียวนะครับผมนะเป็นหัวแปลงแบบพลาสติกนะครับผมนะอย่างดีเลยนะครับผมนะ นี่ก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับผมก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกก็สามารถเดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะก็ทางร้านเรามีหัวแปลงมากมายนะครับผมนะลูกค้าสามารถทัก inbox เข้ามาหรือสามารถมาเลือกที่ร้านได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ